กลางป่าลึกของจังหวัดหนึ่งมีเรือนไทยโบราณ ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ชาวบ้านเล่าขานกันว่าทุกคนที่เคยอาศัยอยู่ในเรือนนี้มักจะหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยจนกลายเป็นตำนานสุดหลอนที่ไม่มีใครกล้าพิสูจน์ วันหนึ่งการนักศึกษาปริญญาโทด้านโบราณคดีตัดสินใจเข้าไปสำรวจเรือนไทยแห่งนี้ เพื่อทำวิทยานิพนธ์แม้จะถูกชาวบ้านเตือนว่า อย่าเข้าไปยุ่งกับมัน แต่เขาก็ไม่เชื่อและเดินทางเข้ามาอยู่เพียงลำพัง คืนแรกในเรือนไทยการเริ่มสำรวจโครงสร้างบ้าน และบันทึกข้อมูลลงสมุดแต่ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินอยู่บนพื้นไม้ชั้นบนของเรือน เขาเดินขึ้นไปดูแต่ทุกอย่างกลับว่างเปล่าทว่าขณะที่เขาหันหลังกลับเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู ออกไปก่อนที่เจ้าจะเป็นรายต่อไป การเริ่มรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ขณะที่กำลังเดินสำรวจห้องต่างๆ เขาพบรอยมือเปื้อนสีแดงเข้มประทับอยู่บนผนัง และเมื่อเขาแตะมันก็ได้ยินเสียงกรีดร้องดังขึ้นมาในหัว ในค่ำคืนนั้นขณะนอนหลับอยู่เขาสัมผัสได้ถึงแรงกดทับหนักๆบนนอก พร้อมเสียงหอบหายใจที่ดังอยู่ข้างเตียง แต่พอลืมตาขึ้นกลับไม่มีใครอยู่ที่นั่น การเริ่มค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ และพบว่าเจ้าของเดิมคือหญิงสาวตระกูลสูงศักดิ์ที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมและถูกฝังไว้ใต้เรือน คืนนั้นเองเขาฝันเห็นหญิงสาวในชุดไทยเก่าแก่ดวงตาว่างเปล่า เต็มไปด้วยความเครียดแค้นเธอค่อยๆเดินเข้ามาหาเขาก่อนที่มือเย็นเฉียบจะเอื้อมมาบีบคอเขาจนสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมรอยนิ้วมือแดงกำอยู่บนลำคอ เมื่อการนำเรื่องราวไปปรึกษากับพระอาจารย์ท่านบอกว่าเรือนไทยแห่งนี้ถูกสาปจากการกระทำในอดีตวิญญาณของหญิงสาวยังคงวงเวียนรอการปลดปล่อย คืนนั้นเขาจุดธูปกลางเรือนและกล่าวขอขมาแต่ทันใดนั้นเสียงหวีดร้องดังก้องทั่วบริเวณเงาดำปรากฏขึ้น พร้อมสายลมที่พัดโหมกระหน่ำขณะที่พิธีกรรมดำเนินไปเงาดำนั้นค่อยๆเลือนหาย พร้อมกับเสียงร่ำไห้สุดท้ายของวิญญาณสาวการคิดว่าเขาได้ปลดปล่อยเธอไปแล้ว แต่ในคืนสุดท้ายที่เขาอยู่ในเรือน เขามองออกไปนอกหน้าต่างและเห็นเงาของหญิงสาวยืนอยู่ใต้ ต้นไม้ใหญ่ยิ้มเย็นให้เขาพร้อมกระซิบว่าข้าจะรอเจ้ากลับมาอีกครั้ง